ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาสถานที่เทวฤทธิ์สถานมหาลา นีนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณออนล่านะคะ เป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะคะ เพิ่น อนุญาตให้นนทิยามาทายถ้ำสถานที่ของเพิ่นนี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ผู้ใดมาขอพรมักจะได้สมความตั้งใจนะคะ มาขอโชคขอลาภมักจะได้นะคะ รัฐบาลหรือเอกชนก็มักจะได้เพื่อนบ้านก็ได้นะคะ ได้ทุกวันนะคะ ก็จะมีด้านหลังจะเป็นต้นไม้นะคะ พ่อน้อยก็มานะคะ พ่อน้อยงวดที่ผ่านมานี่มาขออยู่ต้นไม้ขอจับต้นไม้นะคะ เพิ่นเป็นคนลายมือกากบาทเพิ่นได้ห้าสามห้านะคะ งวดนี้พ่อน้อย ก็ขอจับต้นไม้ก็ได้เลขสามตัวหางเดียวนะคะ แล้วก็เลขธูปของพ่อน้อยก็ไปตรงกันกับเลขธูปของคุณออนล่าเจ้าของสถานที่เนี่ยนะคะ เป็นเลขหางเดียวกันจะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ นะคะพ่อน้อยจุดธูปนะคะนนทิยากับจุดธูปขอ อนุญาตสถานที่นะคะ เป็นเทวฤทธิ์นะคะ ก็มีปูญาพญานาคกับนี่นะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ พ่อน้อยเพิ่นจุดธูป ถวายดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็จะไปขออนุญาต จับอยู่ต้นไม้สถานที่ด้านหลังนะคะ เป็นต้นไม้ต้นไม้แห้งนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ นนทิยาก็สิไปน้ำกันนะคะ
จับต้นไม้เลย จับต้นไม้ไปเลยไป
ว่างวดนี้พอเราจะเห็นเป็นตัวใดงวดที่ผ่านมานี่เป็น
อาสามหา
โอหาสามหานะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นหาสามหาเลขออกสี่ห้าสามนะคะ เลขสามตัวพิษตัวหนึ่งนะคะ เขาสองตัวบนนะคะ งวดนี้จะเป็นตัวใดทั้งกับรุ่นน้ำกันนะคะ น้ำใสๆนะคะ เสียดายเพิ่นเฮ็ด วิธีดึกนะคะนนทิยาบ่ได้มานะคะ นะคะต้นไม้แห้งนะคะ เพิ่นให้โชคให้ลาภบางคนก็ มีโชคมีลาภตรงนี้นะคะ จนมี คนมาขอได้โชคได้ลาภกับดอกไม้เอ่อผ้าสามสีหรือเจ็ดสีมาผูกให้นะคะ เป็นต้นหยังพ่อคือเป็นต้นไม้แห้ง
ต้นจิกไง
อืมแสดงว่าคนได้โชคได้ลาภหลายแล้ว
ได้ตลอดอยู่นี่
ตลอดจนได้พาเจ็ดสีมันปะคะ
เมื่อวานเขาเจ้าก็ได้ เมื่อวานเขาเจ้าก็ได้สี่เจ็ดสามสาม ถือกน้อยถือกเล่า
อื
มาจับอยู่นี่
ม
เขาเจ้าอันเอาอยู่พุ่นดิ
จ้า
เอาลูกปิงปอง
อื
นี่เจ้าพ่อน้อยมาจับอยู่นี่ประจำนี่
ม จ้า
เนี่ย
ลักษณะการจับของพ่อน้อยจับจังไดค่ะ
จับจังซี่แหละ
ว่าจับเอาเลขอยู่ต้นไม้จับแบบนี้
จับเราก็ขึ้นโลดนี่นี่
อื
ก็ขึ้นแล้วเมื่อเช้านี่นี่
ม
คือ
อ๋อพ่อน้อยจับแล้ว
อ่า
นนทิยามาบ่ท่านพ่อน้อยก็เลยมาจับ
อ่า
จับสาธิตให้เบิ่งว่าจับแบบนี้
อย่า อยู่สูงสูงพี่
จ้าแล้วพ่อน้อยเห็น
เก้าเจ็ดสอง
อ๋อเห็นเป็นเลขเก้าเจ็ดสอง
อ่าเก้าเจ็ดสอง
ฟังเด้อพี่น้องเนี่ยนนทิยาขึ้นหน้าจอให้แล้วพ่อน้อยเห็นเป็นเก้าเจ็ดสองงวดที่ผ่านมานี่เป็น ห้าสะ
สูห้าสามห้า
วันที่ผ่านมานี่เป็นห้าสามห้าคืออยู่ต้นไม้ต้นนี้สถานที่
อ่า
ที่เดียวกันนี่แมันบ่ค่ะ
แมน
พ่อน้อยยืนยันเป็นสถานที่เดียวกันห้าสามห้า
อยู่ด้านนั่นหาสามหาอยู่ด้านนั่น
ห้าสามห้าอยู่ด้านนี้นะคะงวดที่ผ่านมานะ
บัดนี้ด้านนี้นั่นเป็น
งวดนี้เป็นเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
ตัวเลขชัดบ่ค่ะพ่อ
กษัตริย์อยู่
นะคะพ่อน้อยเพิ่นเป็นคนมีเส้นเพิ่นจะเห็นนะคะแต่ว่านนทิยาบ่เห็นนะคะเพิ่นว่าจังใดก็ว่าตามนั่นนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปคลิปให้นะคะ
อ่าเอาตามนั่นละเอาเก้าเจ็ดสองละเก้ามันก็เป็นหกน้ำดี
เก้า อ๋อถ้ากันนี่อาจจะเป็นหกเจ็ดสอง
ครับ
ตัวเน้นคือเก้าเจ็ดสองมันบ่ค่ะพ่อ
เก้าเจ็ดสองหกเจ็ดสอง
นะคะ
ซ้ำกันละหกกับเก้า เอาซ้ำกันเลย
อืม น้ำหนักเท่ากันมันบ่ค่ะ
อ่า
ถ้าเน้นนี่จะเน้นสองโตนบ่ค่ะพ่อ
เน้นสองโตคือเก้าเจ็ดสอง
เก้าแล้วก็เลขสองตัวเจ็ดสอง
หกเจ็ดสองกับเจ็ดสองโตเดียวเลย
อ๋อขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้พ่อโชคดีให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อน้อยนะคะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะให้โชคให้ลาภคนหลายจนได้ได้ผ่าสามสีเจ็ดสีนะคะ
สถานที่ ออนล่า
สถานที่ของคุณออลล่านะคะที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้นะคะ
สถานที่สถานธรรม
สถานถ้ำ
ปู่ย่า
ปูยามันบ่ค่ะ
พุทธะ ตั้งหน้าผมนะพี่
นะคะคุณออลล่าออกมาแล้วนะคะ
เขาจะไปเบิ่งทูบมันจุดไว้
อ๋อพ่อน้อยพ่อน้อยจุดธูปไว้มันบ่ค่ะ
จุดทูบไว้นะ จุดทูบไว้ยัง
เราจะมาขอพรนะแล้วก็ขอโชคพี่ชายวันนี้มีทาง รายการ YouTube นะฮะแล้วก็คุณลุงได้โชคนะฮะคุณลุงไปหาพี่ชายก่อนนะฮะเอา
ไปหาพี่ชายได้
คุณ
ไปต้องหา
แล้ว
ได้ได้อะไรอ่ะพาหาคุณลุงมาวันนี้ก่อน
ฮะ
คุณออลล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มามีรายการ YouTube นะฮะมาจากรายการอะไรคะ
ช่องนนทิยาพารวยค่ะ
อ่านนทิยาพารุอันนี้เป็นคุณลุงนะฮะที่ได้โชคกับพี่ชายงวดงวดงวดก่อนได้เท่าไหร่
เมื่อก่อนได้ห้าสามห้า
สามห้าอ่ะ คุณลุงไปชี้หน่ะเมื่อกี้เห็นเห็นเลขอะไร
น้อยมูที่เห็นน้ำบละ
อ่าคุณลุงเมื่อกี้คุณลุงบอกกับช่องของคุณแม่แล้วนะคะ
อ่าเก้า
คุณลุงจะบอกว่าได้โชคกับพี่ชายทุกงวดวันนี้คุณลุงมาขอแล้ว
เจ็ดสอง
งวดที่ผ่านมาได้ห้าสาม
งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านนั้น
อยู่ด้านไหนคุณลุงเจอด้านไหน
ด้านนั้น
งวดที่ผ่านมา
ด้านนี้
ผ่านมา
อยู่ด้านนี้
เจอด้านนี้
งวดนี้ได้อยู่ด้านที่
อ่าได้อยู่ด้านนี้นะฮะ
อย่า
ไหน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  อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอะไรนะคุณลุงคุณลุงเห็นเป็นเลขอะไรเจ็ดใช่ไหม
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองนี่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 
เนี่ย
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
อ่ะทุกคนพิมพ์เก้าเจ็ดสองมาหน่อยแล้วพิมพ์เลยเก้าเจ็ดสองนะคะพิมพ์เก้าเจ็ดสองหน่อย
เก้ามันเป็นหกน้ำเด้อ
โอ้เห็นจริงๆด้วย
หก เจ็ดสอง
เก้าเจ็ด หกเจ็ดสอง
ว่าคนชิงลุก
เก้าเจ็ดสองนะหกเจ็ดสองนะ
พ่อพ่อน้อยบอกขนคิงลุก
เออเพราะเราบอกคนคิงลุกนะคะนี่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  นะคะอ่ะทุกคนแคปเลยค่ะเก้าเจ็ดสองทุกคนเห็นไหมเห็นตรงนี้แคปเลยเห็นเป็นอะไรถวายบุญแด่พี่ชายนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้จะมีพิธีบูชาวันนาคปัญจมีนะคะที่เทวริสถานนะคะมีโซฮา นะคะจากอาจารย์แบงค์นะคะมาจากเชียงใหม่คณะเทวไรคเนศรัศมีนะคะพิธีบูชาพญานาคฮินดูที่อินเดียนะคะแล้วก็ที่ศาสนาฮินดูจะมีพิธีบูชานาคฮินดูเจ้าย่าก็ถือเป็นสายฮินดูนะคะเป็นพญานาคอินเดียนะคะเป็นมเหสีของปู่อนันตนาคราชปู่อนันตนาคราชเป็นอภาหนะนะคะเป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์พระนารายณ์ก็อยู่ในฮินดูนะคะเจ้าย่าเอ็ดนี้เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นนะคะจะมีพิธีแล้วก็พิธีแจกข้าวสารด้วยหนึ่งร้อยถุงคืนนี้อาจารย์จะจับลูกปิงปองนะคะ อาจารย์จะ จุดเทียนเก้าเล่มเปิด โชคเปิดลาภนะคะเทียนระเบิดดวงนะคะเทียนเปิดดวงเปิดโชคนะคะ วันนี้นะใครที่รอเลขปิงปองอยู่งวดนี้อาจารย์ยังไม่ได้จับนะคะจะจับคืนนี้นะคะเดี๋ยวคุณลุงจะเคาะคล้องนะคะตีคล้องให้แฟนเพจนะคะ สาธุสาธุนะคะน้อมถวายบุญ
สาธุสาธุสาธุนะคะนะคะพอน้อยเพิ่นกตีข้องแล้วนะคะ
ย่านะคะแล้วก็นาคบริวาร พี่ชายด้วยนะคะคืนนี้นะใครรอเลขปิงปอง
สรุปว่าในคลิปนี้คือเก้าเจ็ดสองเด้อค่ะ
นะคะคืนนี้ใครรอเลขปิงปองเดี๋ยวอาจารย์จะจับให้นะคะรอได้เลยค่ะ
นะคะ นะคะนนทิยาสรุปคลิปให้นะคะ
รอได้เลยงวดนี้จับเลขปิงปองช้านะคะเพราะว่า
โศกโศกมันมันเฮงเฮงปังปังนะคะ
วันนี้อาจารย์อยู่ที่ เจ้าย่าแล้วก็พี่ชายไปแล้วนะคะ คุณลุงจุดธูปได้อะไรสี่เก้าใช่ไหม
สี่เก้าอย่างไร
อาจารย์จุดเองเมื่อวาน
อ๋ออาจารย์
อาจารย์จุดเองเมื่อวานได้สี่เก้าคุณลุงก็จุดได้สี่เก้านะคะ
อาจารย์จุดเองนะคะ อาจารย์จุดเองเป็นสี่เก้าศูนย์นะคะ
สี่เก้าเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวอาจารย์จะจับเลขปิงปองงวดนี้จับช้า
สี่เก้าศูนย์ เรามาลุ้นน้ำกันว่าของพ่อน้อยตัวที่สามจะเป็นตัวได้นะคะ
ค่ะ โอ้ยอาจจะเป็นตัวอะไร
ของพ่อน้อยตัวนี้สี่เก้าแล้วนะคะตัวที่สามกำลังจะโผล่นะคะ
งวดนี้ได้ได้อะไรเด่นคะนี่นี่สิบหกสิงหาอ่ะต้องแฟนเพจอาจารย์ออร่านะทุกคนนะคะมารอชมสดๆเลยจะสวดพระคาถาเงินล้านจุดเทียนระเบิดดวงขอโชคขอลาภกับองค์เจ้าย่าก่อน
นะคะ สี่บ่พ่อน้อย
เลขหยังเลขสี่บ่
สวดพระคาถาเงินล้านนะคะทุกคนมารอ
คือสี่หรือหนึ่งหน่อยกำลังจะ
คือ
นะคืน
โผล่นะ
หนึ่งคือสี่
นี้เจอกันค่ะ
มันเป็นเลขหยัง
สี่นะ
สี่ค่ะ
สี่
สี่บ่
อ่างวดนี้
เป็นสี่เก้าสี่
โอ้ยสี่เก้าสี่
เด่นเด่นสี่งวดนี้สี่เก้าสี่แบบเน้นๆทุกคน
ธูปของพ่อน้อยธูปของพ่อน้อยนี่ตรงกันกับของคุณออลล่านะคะ
เอาไปเลย เก้าสี่สี่เก้าเลย
ของพ่อน้อยเป็นสี่เก้า
สองตัว
ค่ะ
สี่นะคะสี่เก้าสี่ของคุณออลล่าก็เป็นสี่เก้าศูนย์นะคะ
สี่เก้าศูนย์โอ้สี่เก้าสวยมากวันนี้นะคะ
นะคะสรุปว่าในคลิปนี้เลขต้นไม้คือเก้าเจ็ดสองแต่ว่าลูกเลขธูปนะของพ่อน้อยคือสี่เก้าสี่ของคุณออลล่าเป็นสี่เก้าศูนย์นะคะ
อ่าขอบคุณมากเลยค่ะ ทุกคนอาจารย์อยู่ ถึงวันที่สิบเจ็ดนะคะใครจะมาเจอเธอ ใครจะมารับวัตถุมงคลสวดคาถานะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนี่